สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Style Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้มีงานที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ของบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัดเป็นเรื่องราวของการจัดประชุมอาเซียน Country ว าย อาร์ เอ Meeting นะคะ เป็นงานระดับอาเซียนที่บริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัดเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นขอให้คุณผู้ชมติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Yamaha Riding Academy หรือตัวย่อที่เขาเรียกกันง่ายๆว่า วาย อาร์ เอ นั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไประเบิดความฟินมา ความฟินนั้นเป็นอย่างไรต้องติดตามในช่วงนี้ค่ะ ทั้งนี้ไทย